นี่เลย ได้ของเล่นมาใหม่ น่ารักไหม <laughs> น่ารักไหมเอ่ย อย่าดูถูกของเก่า ถ้าคุณยังไม่รู้คุณค่า ไม่รู้จักวิธี รักษา ไม่รู้จักวิธีซ่อมแซมแล้วนำมาใช้ใหม่ บางคนก็คือทิ้งเนาะ ทิ้งไปเลยอะ คือถ้าสตาร์ทบ่ติดเนี่ย บางคนนี่คือทิ้งไปเลย นี่ เราจะเอามาทำเป็นของที่ใช้ได้ให้ดู ว่าแทรกเตอร์น้อยๆ คันเนี้ย จะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง <laughs> แทรกเตอร์กวาดหิมะ ขนาดย่อย ผู้ใช้บ่เป็นก็คือ รุ่นนี้ก็คือเอาทิ้งเนาะ มันสตาร์ทบ่ติดแล้ว ใช้งานบ่ได้แล้ว เราจะนำมาแปรรูปใหม่ให้มันใช้งานได้ ต้องมาติดตามตอนต่อไปว่ามันจะใช้งานได้ไหม ล้อแม็ก <laughs> ล้อซัมเมอร์ เอ้ย ล้อหน้าหนาว มีตุ่มด้วย คือเราไว้ใช้กวาดหิมะ รถกวาดหิมะ อย่าดูถูกเขาเชียวนะ แล้วมาติดตามตอนต่อไปว่าเขาจะใช้งานได้ไหม เขาจะสตาร์ทติดไหม นี่เลย ของเล่นใหม่ ได้ของเล่นใหม่